ค่ะพ่อแม่จ๋า ไม่ได้ยินเลยเสียงไม่ดังไม่ชื่นใจพ่อแม่จ๋า โหค่อยชื่นใจหน่อยเพลงเพราะไหมจ้าวันนี้ เพราะเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะหนูอยากจะย้ำนะคะย้ำอยากจะพูดความรู้สึกนะคะในใจของหนู มีเป็นหมื่นล้านคำเลยค่ะที่อยากจะพูด อยากจะเล่าให้พ่อแม่ฟังว่า ตั้งแต่วันแรกที่หนูอยู่ในรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะเดินทางมาจนถึงวันนี้นะคะ ก็ชีวิตเด็กบ้านนอกแบบหนูนะคะก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ที่ดีขึ้นจากนักร้องเปิดหมวก รายได้วันละ 200-300 นะคะกับย่าหนูนี่แหละค่ะ ก็วันละ200 300ก็ดีใจมากๆแล้วกับย่าสองคนนะคะแต่ว่าวันนี้ มีพ่อพ่อแม่แม่ให้กำลังใจหนูกันเยอะมากเลยทั่วประเทศเลยนะคะ หนูขอยืนยันตรงนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางมาไกลแค่ไหนจากจุดนู้นไม่ว่าจะมีคนรักมากแค่ไหนนะคะสุดท้ายแล้วหนูก็คือต้นข้าวนักร้องเปิดหมวกคนเดิมนักร้องนักเรียนนะคะหนูสัญญาว่าหนูจะทำหน้าที่ร้องเพลงให้ดีที่สุด เท่าที่หนูจะทำได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูอ๋อเอาใหม่หนูขอแก้ไขนิดเดียวหนูจะไม่สัญญาว่าหนูจะทำหน้าที่นักร้องให้ดีที่สุดนักร้องนักเรียนให้ดีที่สุดแต่หนูจะทำให้เห็นว่าหนูจะเป็นนักร้องนักเรียนที่ มีความรับผิดชอบแล้วก็เป็นนักร้องนักเรียนที่ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ น่าจะดีกว่าเดิมนะคะ <laughs> ค่ะ ฟังบทเพลงเพราะๆต่อไหมคะ?